ก็กราบสวัสดีผู้ชมทางบ้านและทางถนนนะครับ เนื่องจากว่าจีนมีกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ ก็อัปเดตไปที่เรียบร้อยละ นี่ครับผม เป็นทางด้าน น้าก็ไม่ค่อยมั่นใจนะ คือ <laughs> ภาษาจีนคือน้าอ่านไม่ออกสักคำ โอเคครับ เดี๋ยวน้ามาขอรับของรางวัลก่อนนะครับ ไหนๆก็ถึงตรงนี้แหละ ขอเข้าไปดูหน่อยละกัน อันนี้อะไรอ่ะ สุ่มฟรีเหรอ เฮ้ย คืออะไรอ่ะ เอ็กซ์ วี สิบเอ็ด เออ เฮ้ย อันนี้รองเท้าเนาะ ของตกแต่ง เออ อันนี้หาจากไหนอ่ะ อุ้ย ห้าสิบเพชร โคตรแพง อันนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ โอ้โห เก้าเก้าเก้า จะรั่ว กระจกเวทมนต์ อ๋อ อันเดิมนี่หว่า และนี่หนังสือ อ้าว แล้วมีอะไรเนี่ย อุ้ย สุ่มฟรีปะเนี่ย ไอ้เก้าอันน่ะ เนาะ เข้ามาก็กลับมาที่เดิม อันนี้ก็กลับมานี่ แล้วก็ไม่มีอะไรเลย อันนี้อะไร เอ๊ะ คืออะไรอะ เล่นไม่เป็นว่ะ อันนี้ วู้ แพง เก้าสิบแปด หยวน อันนี้รับไปเลย คือถ้าเป็น เก้าสิบ เก้าสิบแปด หยวนก็ราคาบ้านเราประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะ เฮ้ย แล้วน้องทูเอ้ยนะ น้องซูลุยฟรีเว้ย นี่รับไปเลย อะไรเนี่ย อ๋อ ทาร่า อ่า อันนี้ ลิลลี่ป่ะ ใช่ป่ะ อันนี้เหมือนกรอบรูปกับ เอ่อ skin น้องกลับมา return อีกครั้งหนึ่ง โอเค ก็ยังโอเคนะ อันนี้อะไร อืม เอ่อ ดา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  มันอ่านไม่ออกสักคำ ขอให้กดนี่เหรอ สวัสดีครับ เอ่อ บ้านผมมันเสียหายหลายแสน ผมมีแค่ถังกระเช่าอันนึงนะครับ และผมต้องการที่อยู่อาศัยใหม่ ดังนั้นผมจึงต้อง ต้องอะไรสักอย่าง อุ้ย skin เท่ดีเว้ย เออ เดี๋ยวขอ skip ไปก็ได้ โอ้ย นี่ไง เออ อ่านไม่ออกสักคำ อ้าว แล้วได้นี่ฟรีเว้ย นี่อะไรช่างมันนะผม ไม่อ่านเนื้อเรื่อง ฮะ ยังมีอีกเหรอ skip เลย อย่างเงี้ย เออ ร้อยหนึ่ง อ้าว เปิดวันที่ อ๋อ มันเป็นตามวันเว้ย คือเราต้องมา login ตามนี้ โอ้ เข้าใจแล้ว อันนี้อะไรอะ แผนที่ คืออะไรอะ อ๋อ วันต่อไปเนาะ เฮ้ย แล้วได้นี่ฟรีด้วย อ้าว กดห้าครั้ง ปึ๊บ อุ้ย โอ้โห อุ้ย อะไรอะ ได้พีเหรอ คืออะไรอะ อ้าว แล้วโทเค็นนี้คืออะไรอะ อ๋อ คือจะให้มันบิงโกใช่ไหม เฮ้ย จะบ้า แล้วบิงโกโคตรยากเลยนะ ยังมีเปอร์เซ็นต์อีกนะเว้ย โอ้โห โอเค ปึ๊บ อ้าว ที่เดิมไง ปลดล็อก หุ้ย อ้าว อ๋อ มันให้กด เฮ้ย ก็ว่าอยู่ <laughs> ก็ว่าอยู่ได้โทเค็น ทำไมมันไม่ขึ้นเนาะ นึกว่าแบบแค่ไอ้เรืองแสงนี่เนาะ โอเค อีกรอบหนึ่ง อ้าว โอ้ ได้มา สิบเอ็ด อันด้วย อ้าว กดไปเลย ไม่รู้ กดอันไหนดี ปึ๊บ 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 เหมือนจะยังรับไม่ได้เนาะ อืม ค่อยว่ากัน เดี๋ยวเราไปเล่น Parkour กันดีกว่า อยู่ไหน นี่ปะ อ้าว โอเคครับ น้าก็จะมา <laughs> น้าก็จะมาทดลองการเล่นของมันนะครับ เออ แต่เซิร์ฟจีนนี่มันดีเนาะ เอ้ย เดี๋ยวนี่ Parkour เหรอ ไม่ใช่ละ ใช่ปะ ไม่ใช่เนาะ อืม เซ็กซี่ดีเว้ย แหม อันนี้ก็โชว์หน้าท้อง เฮ้ย แมวขาวเหมือน เหมือน เหมือนน่าจะโชว์พุงมากกว่าเนาะ เฮ้ย อย่ามาเก็บได้ไหม ไม่ไหวละ ออกเกม เอ่อ เฮ้ย นี่ไง อ้าว นี่ไง เจอละ เจอตัวการละ <laughs> เออ อยู่นี่นี่หว่า อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ เพิ่มเวล อ๋อ แล้วเราก็ต้อง เราไม่ต้องเพิ่มเวล อันนี้ก็เลือก skin นางใช่ป่ะ อันนี้คู่มือ ไม่อ่านหรอก อันนี้อะไร เออ เจอ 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 เหมือนคำแนะนำเนาะใช่ป่ะ ไม่รู้นะ โอเค เอาแย่ง เอา จังหวะนี้แหละ เอา เจอพ่อใหญ่ครับ เล่นอะไรอยู่ในบ่อ
Oh, this banana is so big. What's that? What is this? No, get away! Get away! No, please, no! No, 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 please, no! Please, come on, no, no! You, please, no, please, please, I'll give banana! I'll give banana, please!
อ่า อุ้ย เฮ้ย แล้วมาทรงนี้เว้ย ฮะ คือยังไงอะ สไปค์ก็จะมาเอา เอ้ย มันมีไม้ฟาดด้วยเว้ย เฮ้ย โดดใช่ปะ ไม่เข้าใจเกมนี้อ่ะ เฮ้ย อ๋อ นี่ยังจำได้อยู่ เคย ใครเคยเล่นเกมนี้มาก่อนนะ แล้วแบบเล่น Parkour มาก่อนนะ จะเข้าใจเลย ว่ากระโดดสองครั้งได้ ปึ๊บ นี่ไง ถ้าตีจะโดนอะไรไหม อ๋อ เฮ้ย มันไม่ได้แนวอะไรสักอย่างหรือปะ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย มันจะตี โอ้ เข้าใจละ เข้าใจละ หนึ่ง สอง เฮ้ย มันจะตีเว้ย ปึ๊บ ไง ไม่โดน โคตรเก่ง อันนี้ยังคลาสสิกใช่ป่ะเนี่ย เอ้า ไม่ได้เก็บชีสแย่แล้ว ไม่ได้แต้มแน่เลย อันนี้ก็จะฟาดอย่างเดียวนะ นี่ไง ฮะ โอ้โห ไม่ได้เกรดซี เกรดซีโคตรกาก ตอนนี้เอาจริงละ เอาจริงแล้วนะทุกคน อุ๊ย นี่ไง ไม่โดน เอาดิ ตีดิ ปึ๊บ นี่ไง <laughs> เราต้องรู้จังหวะเกมนี้ แหม เห็นน้องเคทวิ่งก็เซ็กซี่แล้วเว้ย แย่แล้ว อ้าว ชิลสิครับอย่างนี้ อย่างนี้ก็เก็บรัวๆ สอง สาม สี่ นี่ไง ปึ๊บ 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 อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย เดินเกมดี อ้าว เราต้องมีจังหวะ สาม สี่ เฮ้ย เฮ้ย นี่ปึ๊บ เดี๋ยวเก็บค้อนไปก่อน เฮ้ย ใช่ไหม เก็บค้อนไหม อุ้ย สัตว์แก้ว แย่ละ ใช้เลย <laughs> ใช้นี่แหละ ตอนนี้แหละ ใช้นี่แหละ เอ้า เอ้า แล้วไปไกลเว้ย เอาดิ เฮ้ย แล้วยังวิ่งมาทันเนาะ เฮ้ย แย่ละ แย่ละ เออ ไม่โดนครับ ปึ๊บ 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 อ่า เฮ้ย ชิวเว้ย อุ้ย ชิวเลย อุ้ย ชิว อุ้ย เกือบแล้ว เกือบแล้ว อะไรอะ ไอ้แต้มด้านบนน่ะ อุ้ย นี่ไง แต้มด้านบนคืออะไรอะ แต้มสไปร์เหรอ หรือว่าเราต้องเก็บอันนี้เยอะๆ เย้ <laughs> เกมนี้ขี้เล่นนี่หว่า เอ้า โดนได้ไง สาม สี่ ปุ๊บ เฮ้ย นับเร็วไป ขอไว้ด้วย หนึ่ง สอง สาม โอ้ย เฮ้ย รู้สึกว่าไกลอยู่นะ ปึ๊บ เอ้า เก็บไม่ได้ สาม สี่ เฮ้ย โดนได้ไงวะ ก็กระโดดแล้วนะ แต่ใกล้ละ ใกล้ละ ใกล้ถึงได้ค้อนละ ปึ๊บ เฮ้ย มันจะตี เฮ้ย สวยครับ ไม่รู้ว่าคิดบอกว่าถ้าตกก็คือพอละ <laughs> เฮ้ย มาถึงขนาดนี้ก็น่าจะเอาให้มันจบๆไปเลยเว้ย เอาดิ ตีไปสิครับ เฮ้ย มันจะตีเว้ย ตี ตีเนี่ย อุ้ย อุ้ย แย่ละ เกือบใช้ค้อนเลย เอาดิครับ เอาดิ อ๋อ มันมีเลือด อ๋อ มันเป็นเลือด โอ้โห นั่นคือต้องเก็บกี่ครั้งมันถึงจะจบเนี่ย ฮะ เฮ้ย มันจะตี อ้าว ไม่โดนครับ สวยครับพี่น้อง สอง สาม สี่ โดนได้ไงวะ แย่แล้ว มันจะตีอีกครั้งหนึ่งแน่เลย โดนสูง สูง สวยครับ เอ่อ สอง สาม สี่ อุ้ย ดี ยังอยู่ที่สูง โอ้โห แล้วคือไม่ได้เก็บแม่เหล็กด้วยอะ โอ้โห ไม่คอมโบเลย อย่างนี้คอมโบ เฮ้ย ตี เฮ้ย เฮ้ย โดนได้ไงอะ เกมดีนะ แต่ยังพัฒนาไม่ถึงขนาดนี้ นี่ไง รอดละ เฮ้ย เศษแก้ว สวยครับ หลบได้ หลบได้ ไม้ตรี ไม้ตรีคืออะไร ไม้ตรี เฮ้ย มันจะตี เฮ้ย นี่ไง อุ้ย แย่ละ สวยครับ จังหวะนี้ สวย เฮ้ย ไม่ได้เหยียบเศษแก้วอีก โอ้ คอมโบหกเอง เมื่อกี้เจ็ดใช่ป่ะ รอบนั้นอ่ะ เฮ้ย ปุ๊บ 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 เฮ้ย มันจะตี มันจะตี สวยครับ เอ่อ เฮ้ย สามพันเก้าอ่ะ เฮ้ย โอ้โห เกือบ เกือบ เฮ้ย เฮ้ย โดดไม่ได้ แย่แล้ว โอ้ เกมนี้มันต้องอาศัยการโดด เฮ้ย ไอ้แต้มน้ำเงินแน่เลย บน ไอ้ บน บนหัวเคสอ่ะ อ้าว แล้วก็ฟาร์มเยอะๆเลย อ๋อ เข้าใจละ <laughs> มันไม่เหมือนเกมนั้นเว้ย เกมนั้นมันกระโดดแค่สองครั้ง มันจะมี skill ของแต่ละตัวเว้ย ทั้งหนูเนาะ หนูแล้วก็หนูผู้หญิงอ่ะ แค่เพลงก็มันแล้วเนาะ เอ๊ะ แต่เปิดดังไหมไม่รู้นะ เฮ้ย ตี สวย รอด เฮ้ย ค้อน สวยครับ เกือบแล้ว เกือบแล้ว สวย สวย เลยครึ่งหนึ่งแล้ว เลยครึ่งหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปเรื่อยๆ เฮ้ย มันจะตีเว้ย เอ้ย โดนได้ไงเนี่ย เก็บเรื่อยๆ อ้าว แล้วได้แม่เหล็กไง สวยสิครับ แต่ก็เหมือนกับว่าเราแค่เก็บก็ได้แล้ว อุ้ย อุ้ย แย่ละ แย่ละ มันใกล้ละ รู้สึกว่าใกล้เข้ามาละ แย่ละ แย่ละ เลือดฟู เลือดฟูยัง สวย ปุ๊บ โอเค ก็ เราต้องโดดเยอะๆอ่ะ ชืบ เฮ้ย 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 ปุ๊บ สวย ตีสิ ตีสิ สวย อุ้ย เกือบแล้ว เกือบแล้ว เฮ้ย แต่มันรู้สึกว่ามันวิ่งเร็วขึ้นนะ นี่ไง ยิ่งวิ่งเร็วแล้วก็ยิ่งได้ค้อนเร็ว เข้าใจละ เข้าใจเกมนี้ละ คือถ้าสไปซ์ตายนี่จะเกิดอะไรขึ้น อ้าว แล้วได้นี่ไง เกิดตีสิครับ เอาดิ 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 โอ้โห คอมโบ เกือบละ ใกล้ตายละ ใกล้ตายละ อุ้ย แย่ละ เกือบ เมื่อกี้เกือบละ เฮ้ย มันจะฟาด เหยียบเศษแก้วอีก โอ้โห ถ้าโดน ถ้าโดนเมื่อกี้แล้วก็เหยียบเศษแก้วด้วย อันนี้คือชิบหายเลยล่ะ อุ้ย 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 แย่ละทุกคน แย่ละ ขอเยอะๆ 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 เหยียบเศษแก้วอีก อย่านะ อย่า แย่ละ เศษแก้ว ค้อน ค้อนได้ยังค้อน อุ้ย โอ้โห อืม โอ้โห ระดับ B คือเล่นมาขนาดนี้ยัง B เหรอ คราวหน้าเดี๋ยวเจอดีแน่ สัปดาห์หน้านะ สัปดาห์หน้าเจอ เจอดีแน่ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ ใครมีแฟนอาร์ตอะไรก็สามารถส่งมาที่ Discord ของน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ ลาก่อน
ทำไมมันช่างเร็วละวะ